วันนี้นะพี่จะมาไขข้อสงสัยนะคะสำหรับมิ้นท์นะที่มันเยอะที่สุดเลยถามว่าคนมีตังดาราดังนะคะ กับคนไม่มีญาตินะคะ ปฏิบัติตัวทำตัวแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างกันเลยค่ะ นะคะ ทุกคนจะต้องตื่นขึ้นมานะคะ ตอนตีห้านะ ทุกคนจะต้องตื่นขึ้นมาสวดมนต์ค่ะทำกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะง่วงขนาดไหน ทุกคนต้องทำแบบนี้เหมือนกันทุกคนค่ะ ทุกคนจะต้องไปอาบน้ำค่ะ และจะอาบที่เดียวกันนะคะ ไม่มีอภิสิทธิ์ที่จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ คือการอาบน้ำรูค่ะ ทุกคนจะเป็นท่อแป๊บเจาะรูนะ จะเป็นเรียงแถวอาบที สี่สิบห้าสิบ คนแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอในตอนอาบน้ำนะคะ ทุกคนคือ ค่าประจำเดือนนะ นักโทษบางคนก็ฉี่ออกมาระหว่างที่ว่าเราอาบน้ำอยู่ทุกคน แล้วการเป็นการแบบอาบน้ำแบบเรียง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 กันอะ ทุกอย่างอะที่มันสกปรกสกปรกอะทุกคนน้ำมันจะไหลมา เหมือนกันหมดค่ะ โดนสภาพเนี้ยคือไม่มีใครที่แบบว่าจะไม่โดนค่ะ อันนี้คือโดนเหมือนกันหมด คนมีตังค์ จะมีคนดูแลเสื้อผ้าให้ค่ะ หาเสื้อผ้ามาไว้ให้ตรงที่คุณอยู่เลย คุณมีหน้าที่ใส่อย่างเดียว และคุณใส่เสร็จปุ๊บคุณก็มีเวลาไปแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาก่อนที่จะไปกินข้าวค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีญาติไม่มีเงิน อาบน้ำเสร็จ คุณจะต้องรีบมาหาเสื้อผ้าเอง ดูแลเสื้อผ้าเอง และต้องรีบไปซักผ้า แทบจะไม่มีเวลาแต่งหน้าแต่งตาเลยค่ะ เรื่องการกินก็ต้องเรียงแถวตั้งแถวเหมือนกันค่ะ แต่คนมีตังค์ส่วนใหญ่จะซื้ออาหารหน้าบล็อกค่ะ เป็นอาหารที่มีรสชาติดีหน่อย ส่วนคนไม่มีก็จะต้องต่อแถวนะคะ เข้ากินอาหารหลวงค่ะ ถ้าช้านะคะ ก็จะเหลือแต่น้ำค่ะ ข้าวในเรือนจำก็จะสุกๆดิบๆแบบนี้ทุกวันค่ะ ส่วนเรื่องหน้าที่ของนักโทษใหม่ที่เป็นมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นคนมีตังค์หรือไม่มีตังค์จะมีหน้าที่ของแต่ละคนค่ะ แต่ข้อแตกต่างคือคนมีตังค์ก็จะจ้างเขาค่ะทำหน้าที่แทนหน้าที่ตัวเอง ระหว่างที่เขาทำหน้าที่ให้ก็จะไปคอยหลบคอยแอบตามมุมค่ะ ไม่มีตังค์นะคะ ก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองค่ะทำเสร็จนะ ถ้าใครอยากมีอยู่มีกิน ก็ต้องไปรับจ้างพวกที่มีเงินเนี่ยค่ะทำหน้าที่เพิ่มก็จะเหนื่อยคูณสองค่ะ รับจ้างในคุกนะคะ เป็นสิ่งที่ผิดค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่รู้ก็โดนทำโทษเหมือนกันค่ะ ข้อแตกต่างที่อยู่ในนั้นนะคะสำหรับคนมีเงินกับคนไม่มีเงินไม่มีญาติก็คือคำพูดค่ะ คนมีเงินก็จะได้รับแต่คำพูดเพราะๆส่วนคนไม่มีเงินก็จะได้รับแต่คำพูดที่ไม่ดี ไม่สบายใจค่ะ ส่วนเรื่อง การรับสิทธิ์อภัยโทษ พักโทษ หรือวันลดนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดค่ะ แล้วแต่ใครจะปฏิบัติตัวเองยังไง ถ้าอยู่ในกฎในระเบียบได้สิทธิ์เท่ากันหมดค่ะ เรื่องการนอนค่ะ อันนี้คือพี่เห็นกับตาเจอกับตัว คือทุกคนจะต้องนอนที่เดียวกันรวมกันค่ะ ส่วนคนมีเงินอาจจะนอนใกล้พัดลมนิดนึง คนไม่มีเงินก็ต้องเขาจัดให้ตรงไหนเราก็ต้องนอนตรงนั้นค่ะ ห้องน้ำห้องท่าใช้เหมือนกันหมดค่ะ ที่นักโทษจะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะมีหรือจะไม่มีนะคะ คืออิสรภาพค่ะ คุณจะไม่มีอิสรภาพนะ จะต้องอยู่ในกฎในระเบียบของเรือนจำนะคะ คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขออะไร นอกจากเรือนจำเขาจะให้คุณเองนะคะ จะต้องทนทุกข์กับความคิดถึง จะต้องรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และเตือนสตินะคะ ว่าถ้าคุณทำผิดเข้าไปแล้วอ่ะคุณจะต้องเจออะไรบ้าง แต่สำหรับใครที่พลาดเข้าไปนะคะ ก็คิดค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ ตั้งมือรับกับมันว่าสิ่งที่คุณจะเจอ คุณต้องรับให้ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเวรกรรมของเราที่จะต้องชดใช้ค่ะ